ตามไปเอ็มแรงตามไปเอ็ม ตัดขึ้นเลย ไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไรผีไปซ้ายผีไปซ้าย ดูซ้ายพี่ กลางบอลกลาง เขาขอเวลานอกยัง
เขาขอเวลานอก
พี่เนี่ยเวลานอกเหลือไหม
นี่เคาน์เตอร์ไหนนี่ สองเหรอ
โอ้ยไม่ได้โอ
เฮ้ยไม่ฟาวเหรอ้
เล่นไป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  ตัดขึ้นเลยนะ
ไม่ฟาวเหรอลุงนะ
เล่นไปไม่ต้องสนใจ
ไม่ใช่มั้ง
ให้กรรมการเตือนลงคู่เรานี่ ป้องกัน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 หลัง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 คุณโน่หลัง
เบอร์ 4 เล่น คู่กัน ไม่น่าฟาว
แต่ลูก คือคนสอน อยู่สอนมีสอง ป้องกันป้องกันป้องกัน ป้องกันป้องกันแข็ง หลังนี่ พี่หลังนี่ ไปเองไปเอง หลังละ ไป ไปไป
กูมองไม่เห็นกูย้ายที่เหรอ
ไป ไป ล่างนี่ล่างล่างล่าง ไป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 ของ มอง ไปเลยไปตัก ถ้าคุณเวลาไม่อยู่ก็
นับเวลาให้หน่อยดินับเวลาให้เพื่อนเดี๋ยว
ไม่เสียนะไม่เสียไม่เสีย10 วิ 10 วิสุดท้ายไม่เสียไม่เสีย กิ้งไม่เป็นไรไม่เป็นไร